อันนี้เป็นช็อกโกแลต อันนี้เป็นช็อกโกแลต ละลายเร็วมาก เมื่อวานแกะออกมาไม่เป็นรูปทรงแล้ว เพราะฉะนั้นกินออกจากตู้เย็นแล้วต้องกินเลย <coughs> นะคะ อันนี้เหมือนกัน แต่เป็นคนละรส อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะละลายช้ากว่านิดนึงนะใครได้รับไปก็
แบ่งออกอย่างนี้ครับ
รีบทานนะคะ หรือแช่ไว้ในตู้เย็นก่อน
คนกู้เนี่ย 3,600,000คน
นะ ส่วนอันนี้เป็นเค้ก
คนค้ำประกัน 2,800,000คน
อันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่นม
ยอดหนี้ทั้งหมด 483,000 ล้านบาท
นะเค้กสตรอเบอรี่นม เอามาให้ชิมสองอัน แอป
หนี้กยศนี่มีสัดส่วนหนี้เสียสูงถึง 60-70% ประมาณ 2,300,000 คน
นะคะ อันนี้ เป็น นม นะ ลูกอมทอฟฟี่นม ทอฟฟี่นม
ก็แน่นอนที่สุดมีคนจงใจเบี้ยว
ค่ะ แช่ตู้เย็นก็ได้ไม่งั้นจะเหนียว
ไม่ให้ เป็นปกติธรรมดาของการกู้หนี้ยืมสิน
จะยืด นะคะเอามาดูต่อไป อันนี้จะเป็นลูกอม
แต่ที่ร้องมาเนี่ยเขาส่งมาประจำ
ผลไม้ ลูกอมรสชาติต่างๆตามหน้าซองเลย
เขาไม่ได้เป็นหนี้เสีย แต่เขาอาจจะส่งไม่ครบเพราะว่าเขาลำบากก็เลยต้องไปประนอมหนี้
หน้าซองเลย
เมื่อประนอมหนี้แล้วเขาโดนขูดรีด
นะคะส่วนอันนี้เป็นลูกอมกาแฟข้างบนนะคะ
เขาโดนกระทำอย่างที่ไม่ยุติธรรมกับเขา
อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นขิง
ถ้าเรามองย้อนกลับในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของไทยในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา
อันนี้เป็นขิงนะ ขิงขนม ทำจากขิง ทั้งสองอัน
ท่านผู้ชมที่อายุมากแล้วเคยผ่าน
อันนี้เป็น เหมือน
เหตุการณ์วิกฤตต้มยำกุ้งอาจจะจำได้
ขนมลูกอม ตามหน้าซองเลยรสอะไรบ้างนะคะ
ช่วงนั้นหนี้เสีย
ก็จะน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ผสมกับบลูเบอรี่
สูงประมาณ 47% และหนี้กยศเสียสูงถึง
นะคะ อันนี้เป็นลูกอม